สุขที่ผมเองก็ทั้งออกกำลังกายด้วยทั้ง พอถึงถ้ามันมีโหนไม่ได้ แต่พอออกกำลังกายแล้วปอดมันใหญ่ มันสามารถที่จะใช้
ไหว วันใจ ผู้ชายรูป
ได้อะไรไม่อยากจะเดาเลยอ่ะ
ได้ข้างซ้ายมาตะเข้าสู่ในพิธีการจับฉลากนะเพื่อเรียงลำดับเราจะจับฉลากในรุ่น ประเภททับทิมทอง
ค่ะคุณอมรรัตน์ทับทิมทองเรียนเชิญ
นะครับ คุณสันติภาพเกตประทุมครับ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นพรสวัยชูช่อ นั่งไทยไว้เล่นนั้นใครยกยอเสียงบอก เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ครับในการจับลำดับและนี่เป็นการจับ
ไป เล่นปทุมธา นี คน
นะครับ
ไปเลยดีกว่านะคะก็เพื่อว่าเราจะได้
เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม